คำว่าพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
อันนี้เราเรารู้เนาะเราสามารถพูดได้ไหมสามข้อ
ครับ พระพุทธพระธรรม
พุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระสงฆ์
คำว่ารัตนะรัตนะแปลว่าแก้ว ไตรแปลว่าสาม แปลว่าแก้วสามดวง ดวงแก้วคำว่าแก้วเนี่ยในสมัยโบราณเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่หายากมากเลย อันไหนที่หายากมากสิ่งที่มีคุณค่าเขาจะเรียกว่าแก้วนะ
ครับ
พ่อแก้วแม่แก้ว แสดงว่าดีมากเลยพ่อแก้วแม่แก้วทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆเรียกว่าแก้วเนี่ยแสดงว่าเขาตั้งชื่อว่าพระรัตนตรัยแก้วสามดวงแสดงว่าสิ่งนี้มีค่าสูงสุดมากก็คือว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งพระพุทธเจ้าสองพระธรรมสามพระสงฆ์
แก้วสามดวง พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าคือใคร อันนี้ให้เราเข้าใจง่ายก็คือว่าผู้ที่ว่าอ๋อศึกษา ผู้ที่เรียนรู้ด้วยตนเองเนาะเรียนรู้ เรียนรู้ด้วยตนเองแล้วเข้าใจแล้วก็มาสอนให้ประชาชนให้เข้าใจตามที่พระพุทธองค์เข้าใจเนาะอันนี้ชื่อว่าพุทธเจ้า พระธรรมพระธรรมคือคำสั่งสอนของพุทธเจ้าคือธรรมะข้อต่างๆให้เราประพฤติปฏิบัตินะ พระสงฆ์ พระสงฆ์คือผู้ที่ว่าศึกษาธรรมะของพุทธเจ้าแล้วน้อมนำมาปฏิบัติพอมาปฏิบัติได้แล้วก็ไปสอนให้คนอื่นเข้าใจอันนี้ชื่อว่าพระสงฆ์
พระสงฆ์
เราเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งก็คือพระสงฆ์
พระสงฆ์
หน้าที่พระสงฆ์ก็คือ ศึกษา ธรรมะของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
และน้อมนำมา ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
พอปฏิบัติได้แล้วก็ให้ไปเผย
แพร่
เผยแผ่โอเคไหมอันเนี้ยหน้าที่ของพระสงฆ์เลย หนึ่งศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าสองนำมาปฏิบัติ ปฏิบัติได้แล้วเข้าใจแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนเนี่ยชื่อว่าพระสงฆ์เข้าใจแล้วนะ
ก็เผยแผ่ พระสงฆ์
พระพุทธเจ้าคือว่าบุคคลที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยตัวของท่านเอง ด้วยตัวของท่านเอง แล้วก็บรรลุ ท่านเนี่ย ท่านไม่ต้องมีครูบาอาจารย์อะไรต่างๆเพราะท่านอาศัยท่านไปเรียนรู้พระพุทธเจ้าห้าร้อยชาตินั่นแหละท่านเนี่ยไปไปเรียนรู้จากของจริงอยากรู้ว่าเต่าเป็นยังไงก็ไปเกิดเป็นเต่าเลยอยากรู้หมาเป็นยังไงก็เกิดเป็นหมาอยากรู้ว่าเทวดาเป็นยังไงก็ไปเกิดเป็นเทวดาอ๋อท่านก็เข้าใจนะเข้าใจทั้งสามภพภูมิเลย ภูมิสวรรค์ภูมิมนุษย์แล้วก็ภูมิบาดาลทั้งสามโลก โลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาล นะ อันนี้อันนี้ชื่อว่าพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยโอเคนะตัวเองเข้าใจพระพุทธเจ้าแล้วนะพระพุทธเจ้าคือผู้ที่รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง แล้วก็มาสอนให้ผู้อื่นให้รู้ตามพระพุทธเจ้าอันนี้ชื่อว่าพุทธเจ้าพระธรรมล่ะ พระธรรมก็คือคำ
คำสอน
คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์คือ พระสงฆ์คือคือใคร คือผู้ที่ศึกษา ธรรมะของพระพุทธเจ้าและน้อมนำมาปฏิบัติปฏิบัติรู้แจ้งปฏิบัติ ประจักษ์แจ้งแล้วแล้วก็นำไปเผย ให้ให้ประชาชนนี่แหละ โอเคอันนี้เราเข้าใจแล้วนะ